เลียม ดีแลป กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษที่ชื่อของเขากำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ เลียมเกิดเมื่อปี 2003 เป็นลูกชายของรอรี่ ดีแลป อดีตกองกลางสโต๊กซิตี้ เจ้าของท่าโยนไกลในตำนาน แต่เส้นทางของเลียมต่างออกไป เขาเลือกจะเป็นกองหน้าตัวเป้าเต็มตัว เขาเริ่มต้นจากอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนถูกปล่อยยืมไปหาประสบการณ์กับหลายสโมสรทั้งสโต๊ก เพรสตัน และฮาว จนกระทั่งปี 2024-25 เขาแจ้งเกิดเต็มตัวกับอิปสวิชทาวน์ในพรีเมียร์ลีก ยิงไป 12 ประตูจาก 37 นัด แม้ทีมจะตกชั้นแต่ฟอร์มของเลียมโดดเด่นเกินกว่าจะมองข้าม ซัมเมอร์ 2025 เชลซีตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 30 ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาเซ็นสัญญา 6 ปี เพื่อเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีม อย่างไรก็ตามโชคร้ายเล็กน้อยเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บต้นขา และต้องพักยาวจนถึงปลายปี 2025 แม้ตอนนี้จะอยู่ข้างสนาม แต่ด้วยวัยเพียง 22 ปี เส้นทางของเลียมดีแลปยังอีกยาวไกล แฟนบอลอังกฤษต่างคาดหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าคนสำคัญ ทั้งในพรีเมียร์ลีกและในทีมชาติอังกฤษในอนาคต